สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาเจอกับพี่อิ่นอ้อยคือเก่าเด้อจ้า วันนี้เราก็มาเจอกันที่ตลาดนัดนะคะ ก็จะมาถ่ายตรงมุมเสื้อผ้านี้ก่อนนะคะ ที่เห็นลูกค้าเขามาซื้อเสื้อผ้ากันมากมายนะคะ ก็ถูกใจเหมือนได้ฟรีเลยนะคะ เพราะว่าราคามันไม่แพง เริ่มต้นที่หลัก 50 แล้วก็ 70 80 แล้วก็ 100 ขึ้นไปนะคะ ซึ่งเหมาะกับชาวโรงงานนะคะ ถ้ามาเดินตลาดถ้าเจอของที่ราคาไม่แพง เราก็จะประหยัดรายจ่ายได้ เพราะว่าเราต้องแบ่งซื้ออาหารการกิน แล้วก็แบ่งซื้อเสื้อผ้าที่เราอยากจะได้เนาะ สินค้าโรงงานมาเองก็จะราคาไม่แพงมากนะคะ อันนี้ก็เป็นพวกชุดชั้นในนะคะ พี่อ้อยก็จะถ่ายแวบๆนะคะ แล้วก็ <coughs> อุ๊ย ต้องขอโทษขออภัยนะคะ เพราะว่าพี่อ้อยก็ไม่ค่อยสบาย แล้วก็มีเสียงไอด้วยนะคะ แต่ก็อยากจะนำเสนอคลิปให้เพื่อนได้รับชมค่ะ อันนี้ก็มาถ่ายที่ร้านสินค้าเกรด A นะคะ เป็นเสื้อผ้าที่แฟชั่นนำสมัยนะคะ ก็จะราคาแพงหน่อย เริ่มต้นที่ 200 บาท 300 บาท 400 บาท แล้วแต่เนื้อผ้าแล้วก็ยี่ห้อของเขานะคะ นี่ก็จะเป็นเสื้อชั้นในยกทรงนะคะ ก็มีราคาตั้งแต่หลัก 39 บาทถึง 100 บาทนะคะ ก็ราคาไม่แพงพอใส่ได้นะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในตลาดนัดลานทรายที่ไม่ไกลจากที่ทำงานพี่อ้อยนะคะ ก็จะมาถ่ายอยู่บ่อยครั้ง เพราะว่าเวลาที่เรามาเดินตลาดก็ไม่รู้จะถ่ายอะไร ก็เลยหาคลิปม่อๆแม่ๆพอได้ลงกับเพื่อนนะคะ คลิปก็จะเป็นฉบับแนวตั้ง เพราะว่าพี่อ้อยไม่อยากจะตกเป็นเป้าสายตาที่พ่อค้าแม่ขายเขาจะมองเรา ถ้าถ่ายแนวนอนมันก็จะเห็นผิดสังเกตว่าเราถ่ายอะไรเป็นแนวนอน ส่วนมากคนเขาจะถือโทรศัพท์แนวตั้งกัน <coughs> โอ้ย พี่อ้อยต้องขอโทษขออภัยนะคะ ก็เสียงมันไอ มันอาการมันมีไอมีจามด้วยอะค่ะ แล้วพี่อ้อยก็จะนำภาพมาที่ตรงกลางตลาดนี้นะคะ ก็จะส่วนมากก็จะถ่ายพวกเสื้อผ้านะคะ สินค้าราคาไม่แพงนะคะ เพราะว่าในยุคนี้สมัยนี้ข้าวยากหมากแพง ทุกคนก็ต้องประหยัดเพื่อให้เอาตัวรอดนะคะ เพราะว่าค่าแรงของชาวโรงงานตอนนี้เขาก็ไม่ค่อยมีโอทีทำกัน ก็ต้องประหยัดแบ่งซื้อกับข้าวด้วย แล้วก็ซื้อเสื้อผ้าด้วยเนาะ แต่เสื้อผ้าก็ไม่ค่อยได้ซื้อบ่อยกัน ถ้าเจอของราคาถูกก็จะซื้อบ้าง พอมาท้ายคลิปแล้วพี่อ้อยก็จะขอปิดคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ เราค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่อ้อยเป็นกำลังใจด้วยนะคะ พี่อ้อยต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะคะ ท้ายคลิปแล้วก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้นะคะ เราค่อยเจอกันคลิปหน้าค่ะ